สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ พามากินน้ำพริกกบจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าวกับน้ำพริกกบนะคะ ข้าวอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ น้ำพริกกบโรยหน้าแบบเผ็ดๆเลยจ้ะ ผักหลายๆ ผักอีทได้มะเขือ พูดไปก็น้ำลายอันนี้ไปพี่น้อง หิวข้าว นางอีทไปฉีดยานะคะ ไปฉีดยาวิตามินนะคะ วิตามินเพิ่ม ให้กินข้าวแซ่บ แล้วก็อยากอ้วนน่ะนะ ก็เลยไปฉีดวิตามินเพิ่มเนาะ วิตามินบำรุงร่างกายนั่นแหละพี่น้องจ๋า ก็เลยหิวแต่ข้าว บัดทีนี้หิวแต่ข้าว อยากกินแบบแซ่บๆ ได้ถั่วฝักยาว ได้มะเขือ ได้ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ ได้ผักกาด ได้สารพัดผักนั่นแหละ มาจ้ะ มากินข้าวนำกัน หิวหิว อร่อย น้ำพริกกบ รสชาติแบบเผ็ดจัดจ้านมาก คุณแม่นางอีททำนะคะ รส ถ้าเป็นคลิปวิดีโอกินนะคะ อีทขออนุญาตตั้งเป็นแนวตั้งก็แล้วกันเนาะ อยากให้เห็นอาหารชัดๆ ถ้าเป็นแนวนอนอีทตั้งกล้องบ่เก่ง มันไกลนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปวิดีโอทั่วไป อีทก็จะทำเป็นลายนอนให้ธรรมดานะคะ เลิศ
People do have those toilets. No, why would we need both? We can take a shit and someone can take a piss.
กินข้าวเช้า
Nah. We just got the day though. I there. I'm on board, mate. I love that.
สาลี่อยู่ข้างล่าง
Pulling your teeth, do everything, shampoo your hair.
ด้วยความที่ว่า <coughs> อีทอยากอ้วนพี่น้องจ๋า อยากอ้วนก็เลยไปฉีดวิตามิน วิตามินบำรุงร่างกาย ให้แบบกินข้าวอร่อย เพิ่มน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละ ถามว่าปกติแล้วอีทกินข้าวอร่อยไหม อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่อ้วน ก็เลยอยากอ้วน
Alright, I love you guys.
คือว่าอยากมีน้ำมีนวลกว่านี้สักนิดนึงน่ะนะ ความหมายของอีทนะไม่ใช่ว่าอยากอ้วนเลยนะ เลิศ แตงกวา ผักหลากหลายมาก เลิศ คอยดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ที่การที่ไปฉีดวิตามินซีมา ไม่ใช่วิตามินซีหรอก วิตามินบำรุงร่างกายนะคะ รอดูว่าน้ำหนักจะขึ้นหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ <coughs> หลายคน 99% ก็ว่าได้เนาะ เขาอยากผอม แต่นางอีทกลับอยากอ้วน <laughs> แต่อยากอ้วนในที่นี่ก็คือไม่ได้แบบอ้วนอ้วนเยอะ คืออยากมีน้ำมีนวล อยากเป็นแบบอยากอวบกว่านี้สักนิดนึงอะนะ มะขามเปียก <laughs> ยายใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ มันจะหอม ถ้าแบบทำน้ำพริกหมูโคราชนะคะ ขวกไอ้น้ำพริกกบ น้ำพริกอะไรก็แล้วแต่สูตรโคราชอ่ะ เขาจะใส่มะขามเปียกด้วยนะ มันถึงจะอร่อย สินค้าร้านอีทก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะคะ น้ำพริกกากหมู 209 บาท กุนเชียงนะคะ แพ็คละ 165 บาท มันม่วง มันเหลืองนะคะ ฟักทอง กล้วยเคลือบคาราเมล กล้วยเบรกแตกนะคะ ห้าอย่าง กล่องละ 59 บาทนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา 50 บาทเท่าเดิมจ้า สั่งได้เหมือนเดิมนะคะพี่ คอลลาเจนวิตามินซี 699 บาท ราคาจัดส่งเหมาเหมารวมกันได้หมดเลยนะคะ จ้า พี่น้องจ๋า กินข้าวหมดจานอีหลีเด้อนี่ หิว อร่อยด้วย เชื่อเลยว่า <coughs> หลายคนนะคะ คงลุ้นว่านางอีทจะกินหมดจานหรือเปล่า หมดแน่นอน <laughs> แซ่บ เมื่อคืนกินต้มมาม่าไลฟ์สด สาลี่ต้ม พอเวลากัดแล้วน้ำมันพุ่งออก กินหมด เลิศ นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สินค้า สุดท้ายนี้นะคะ อีก็ฝากนะคะ ฝากนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญแม่ค้านะคะ เนาะ <laughs> อย่าฟ้าวรำคาญแม่ค้าตาน้อยๆดำๆคนนี้เด้อจ้ะ นี่นะคะ นี่เป็นฟักทองอบเนยนะคะ กล่องละ 59 บาท มันเหลืองอบเนยนะคะ กล่องละ 59 บาทจ้า มันม่วงอบเนยกล่องละ 59 บาทจ้า แล้วก็กล้วยเบรกแตกนะคะ กล่องละ 59 บาทจ้า เต็มกล่องทุกกล่อง แล้วก็กล้วยเคลือบคาราเมลนะคะ อยู่ตอนนี้อยู่ข้างหลังนะคะ พี่น้องจ๋า กล่องละ 59 บาทเท่ากันเลย และตัวนี้นะคะ พิเศษนะคะ เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในร้านอีทติดเทรนด์นะคะ ติดเทรนด์ความอร่อยเลย กุนเชียงหมูสดสูตรโบราณอบเตาถ่านนะคะ พี่น้องจ๋า แพ็คละ 165 บาท ครึ่งกิโลกรัมนะคะ สั่งจองได้เลยนะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งมาถึงเลยจ้า แม่ค้าก็กินข้าว นะคะ อันนะสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของกินนะคะ อาหารการกินก็คือน้ำพริกกากหมูนะคะ ที่แบบกรอบระดับล้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เครื่องแน่นมาก เผ็ดจัดจ้าน บ่ต้องกลัวพี่น้องจ๋า ใครที่ชอบอาหารรสจัดรสเผ็ดนะคะ สั่งได้เลยนะคะ น้ำพริกกากหมูของอีท รับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าแน่นอน ใครที่ชอบกินอาหารรสจัด มันจะมีรสเผ็ดนะคะ รสเผ็ดเค็มหวานนะคะ มี 3 รสนะคะ สำหรับน้ำพริกกากหมู โคตรกรอบเครื่องแน่น อีทบอกเลยนะคะ การันตีความอร่อยเลยตัวนี้นะคะ สั่งจองมาได้ กระปุกหนึ่งมีปริมาณ 290 กรัม อีทขายในราคา 209 บาทนะคะ คอลลาเจนวิตามินซี เหลือเท่าที่เห็นเลยค่ะ คอลลาเจนเหลือเท่าที่เห็นเลยนะคะ ใครอยากได้ก็สั่งจองมาได้นะคะ อีทจะปักหมุด ID Line ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อยู่ตรงคอมเมนต์แรก แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ช่องทางเพจนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไลน์ไม่สะดวกโทรก็ให้สั่งทางช่องทางเพจได้ แล้วก็ฝากรบกวนนะคะ พี่ๆน้องๆแฟนคลับที่เมตตาเอ็นดูอีท เข้าไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ให้อีทด้วยนะคะ ชื่อนางอีท Channel นะคะ เดี๋ยวอีทจะปักหมุดไว้อยู่ตรงคอมเมนต์แรกให้ลูกค้าเข้าไปกดติดตามได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ